สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจ้อง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ ยูฟ่าพีเจแปดแปดครับผมมามาอยู่กับเกมสาวทำกันจักหน่อยมาลุยปลากันจักหน่อยเนาะครับเนาะมา มาอยู่น้ำค่ายพีจีของเฮาครับผมมื้อนี้ก็ จัดจักหน่อยครับผมทุนสามพัน ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะจัดไปครับผม bet สี่สิบมา มาจัดหกสิบเลยแล้วกันครับผมมา มาบัวมาบัวเออฟุกอีหลีครับผม ปาด ตัวเลข bet สี่สิบครับผมเปลี่ยนเป็น bet หกสิบกดเทียเดียวเข่าเสยครับผมเข่าโบนัสเสยโอ้โหสวยงามครับผม มาลุ้นกันครับผม โบนัสสิบหมุนครับผมจัดไปครั้งแรกก็เว้าไปหนึ่งทีครับผม อืมครั้งสองก็เว้าครับผม ครั้งสามก็ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม เออรอบที่สี่มาครับผมสองร้อยแปดสิบแปดจังหวะนี้เออสวยงามอีก ร้อยสี่สิบสี่ได้ไปสี่ร้อยครับผมมา เออห้าร้อยครับผมบางนี่โอ้โหสวยงามครับผมสวยงาม เออมา โอ้ยเว้าครับผมเว้าไปเว้าไปจังหวะนี้ เออสี่ร้อยแปดสิบโอ้โห ก็มาสิครับก็มาสิครับโอ้โห มาเหลือเทียเดียว มาตัวซอดบัว มาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นจังหวะนี้จังไดโอ้ยบ่มาเหลืออีกสองช่อง มาบ่โอ้ยช่องสุดท้าย จังได เออเรียบร้อยครับผมโอ้โหตัวซอดอีกหนึ่งครับผม โอ้โห ได้รอบบุญอีกสิบหมุนครับผมจังหวะนี้ มาเบิ่งครับผม ตัวไหนเออหนึ่งร้อยแปดบาทเออสวยงามพันแปดครับผมโอ้โห เออสี่ร้อยสามสิบ อืมสวยครับผมสวยครับผมโอ้โหมาแบบโหดๆครับผมรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมพันแปดเจ็ด สิบสองบาทโอ้โห มา มามาเนี่ยเออมา อืมเว้าไปครับผม เจ็ดเทียโอ้โหเคบนลงว่าช่องสอง ไปครับ เหลือหาเทียเออพิมพ์เขียวเก้าร้อย เอออีกแน่อีกแน่มีอีกบ่โอ้โห ได้ไปเก้าร้อยหกสิบหกครับผม เออเคเต็มนาโอ้โหดอกนี่ห้าพันเจ็ดหกสิบครับผม โอ้โห แต่โคตรอีหลีครับผมโอ้โห พันเจ็ดครับห้าพันเจ็ด หกสิบปาโท เสาเลยครับผมโอ้โหแต่ขนาดนี้แล้วเสาเลยแบบนี้ถึงกับเสาเลยครับผม เนาะเอ้ยเสาเสาที่เปว่าโพเลยเนาะครับเนาะเออ ได้ไปหมื่นครับผมหมื่น หมื่นสี่ร้อยสี่สิบหกบาทครับผมโอ้โหแตกหมื่นเสยครับผมจังหวะนี้เอาสั้นก็อย่าลืมครับผมยูฟ่าพีเจแปดแปดเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของจองซ่านแนวน้ำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาเสาที่แปลว่าพอก็เลี้ยวกันเนาะครับเนาะเอา สวัสดีครับ